You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่าตอนนี้เราอยู่กับหุ้น BROOK นะครับผม อ่า TTB แล้วก็ STGT นะครับผมเซตนี้ ยังเหมือนเดิมอย่าเพิ่งเบื่อกันเลยอ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมเพราะว่า ภารกิจของเขามันยังไม่เสร็จนะครับผมเราก็ต้องตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เนาะ สำหรับสามตัวนี้นะครับผมก็มาอัปเดตกัน ติดต่อกันรายอาทิตย์แล้วนะครับผมสำหรับเซตนี้เนาะโอเคเราเริ่มกันที่ BROOK นะครับผม ตอนนี้ จะมาบอกว่า แนวรับบริเวณห้าสิบเจ็ดตังเนี่ยครับเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าเนี่ยดูตรงเมาส์เนี่ย เส้นสีม่วงเนาะกำลังเคลื่อนที่เข้ามา support เพื่อบ่งบอกว่าแนวต้านนี้เป็นแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญนะครับผมส่วนแนวต้านที่หกสิบเจ็ดตังที่เราทิ้งไว้ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับผมไหลมา support เรียบร้อยแล้ว บ่งบอกว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญนะครับผม ต้องบอกว่ากรอบราคาห้าสิบเอ็ดตังถึงห้าสิบเจ็ดตังเนี่ย เป็นกรอบราคาที่สะสมนานมากนะครับผมสำหรับ BROOK ทุกครั้งที่มีการสะสม กำลังนานอย่างเงี้ย เวลาขึ้นมันก็จะขึ้นแรงนะครับผมเอาถอยกราฟออกมา ดูตรงนี้ครับ เนี่ย เวลาเขาสะสมนะครับผมเวลาขึ้นมันก็จะขึ้นแรงนะครับผม ต้องบอกว่ารอบนี้ครับ ก็สะสมนานแล้วนะ อืม ก็อาจจะเป็นเศษหนึ่ง เอ่อถ้าทั้งแถบนี้เนาะอาจจะเป็นเศษหนึ่งส่วนห้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องรอดูว่าเขาจะไซด์เวย์ออกไปนานสักแค่ไหนสำหรับ BROOK เนาะ อืม แต่เขาทิ้งราคาลงมาสามครั้งติดๆเนี่ย ผมมองว่ามันเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับผมแล้วกรอบนี้ ดูที่ bid offer เนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ย bid เนี่ย เขาก็ขวางไว้ค่อนข้างที่จะหนามากๆเลยนะครับผม เนาะ มันบ่งบอกถึงเลยว่า ราคาบริเวณเนี่ย มีการเก็บสะสมค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นเวลาเป็น เวลานานนะครับเป็นระยะเวลาที่นานนะครับผม อ่าต้องดูว่าเขาจะสะสมไปนานอีกสักแค่ไหนนะครับผม นะ แต่เวลาเขาเด้งผมว่าโอ้โห ก็น่าจะสวยเหมือนกันนะครับผม ขอให้เด้งคุ้มค่ากับเวลาที่รอคอยนะครับผมสำหรับ BROOK เนาะอืม เนี่ยเขาบิดเขาขวางไว้หนามากคือถ้าไม่เจอแรงขายแบบหนักๆผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะครับผม ห้าสิบสองตังค์ห้าสิบเอ็ดตังค์เนี่ยไม่น่าจะหลุดนะครับผมต่อให้หลุดนะครับผมเขาจะหลุดมาแบบ panic นะครับผมหลุดปุ๊บแล้วก็มีการซื้อกลับขึ้นทันทีนะครับผมแท่งวันนั้นจะกลายเป็น hammer แน่ๆนะครับผม นะสำหรับ BROOK เนาะโอเคตัวต่อไป TTB ตัวนี้มีลุ้นเด้งครับอาทิตย์หน้าเพราะว่าอะไร อ่ากนง.นะครับผมอาทิตย์หน้าน่าจะประมาณกลางอาทิตย์น่าจะวันพุธถ้าผมจำวัน ไม่ผิดนะครับผมกนง.นะครับผมคาดว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมนะ สำหรับการประชุมรอบนี้นะครับผม ก็ ทำให้ TTB นะครับผมมีปัจจัยบวก ขึ้นมานั่นเองนะครับผม ต้องมารอดูกันว่าปัจจัยบวกคราวนี้แนวต้านบริเวณ บาทสามสิบสองบาทสามสิบสามเนี่ย เขาจะผ่านได้ไหมนะครับผมเนาะแล้วก็ขึ้นมาสะสม มาพักตัวบริเวณกรอบบาทสามสิบสามถึงกรอบ บาทสี่สิบเอ็ดตังค์เนี่ยให้ได้นะครับผมก็ยกมาสวยแล้วนะครับผมนี่ก็สะสมกำลังมาค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วนะครับผมเนี่ย โดจิ โดจิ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 อืม บอกเลยว่า หลายกาดนะครับผมนะ ก็ บาทสามสิบสามบาทสามสิบสองตังค์นี้ผมคาดหวังไว้เลยนะครับผม น่าจะทะลุขึ้นมายืนได้นะครับสำหรับ TTB เนาะตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี กับ Send Signal ก็ มาทับกันอยู่นะครับผม บริเวณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนาะ อ่า Money Flow Index ก็หักหัวขึ้นเหมือนกับกำลังจะบอกว่าเริ่มมีคนทยอยเข้ามาเก็บเพิ่มอีกแล้วนะครับผมถึงแม้ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะมองว่าเป็นการทำ bearish divergence นะครับผมแต่ยังไงซะผมมองว่า เบรกรอบหน้านะครับผม อาร์ เอส ไอ อาจจะขึ้นไปทำ overbought overbought เลยนะครับผมสำหรับ TTB เนาะอืม ก็ น่าสนใจนะครับผม อืม คือไฮเขาสูงอะแท่งเนี้ย เนาะแล้วไฮแท่งนี้มันต่ำลงก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมผมมองว่ายังยังโอเคอยู่สำหรับ TTB นะแล้วก็มีมีข่าวที่เป็นปัจจัยบวกด้วยนะครับผมสำหรับอาทิตย์หน้าเนาะ โอเคตัวต่อไป STGT ตัวนี้ อืม ก็คือ เราให้จุดตัดขาดทุนบริเวณ สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์เพราะว่า อ่า มีโบกนะครับ อ่าให้ราคาเป้าหมายต่ำสุดอยู่ที่บริเวณ สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์เนาะตั้งแต่เดือนแปดแล้วแหละ เราก็เลยใช้จุดนี้เป็นจุดตัดขาดทุนนะครับผมเพราะว่าเขาทำโลใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม <laughs> แล้วก็ไม่หยุดไม่หย่อนด้วยนะครับผมทำโลใหม่ไปเรื่อยๆเลยนะ ผมก็เลยให้จุดตัดขาดทุนบริเวณ สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นะครับผม ก็คือต้องต้องตัดบัวอย่าให้เหลือใหญ่นะครับผมถ้าหลุดไปนี้ก็คือไม่ใช่แล้วแหละนะครับเขาก็ลงมาใกล้เคียงสุดคือคือบริเวณ สิบสอง บาท อาทิตย์เมื่อกี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเสียวนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับผมก็ยังคงอยู่ในเกมอยู่นะครับผมยังคงทำ Divergence อย่างต่อเนื่องนะครับผม อืม เอานะ ผมมองว่าใกล้แล้วแหละนะครับผมสำหรับ STGT ผมว่ามันต้องมีเด้งนะครับผมต่อให้ไม่กลับตัวยังไงสักเขาก็ต้องเด้งนะครับผมนะ สิบหกบาทแปดสิบตังค์นะครับผมแนวต้านใกล้สุดนะผมมองไว้สำหรับ STGT นะครับผม อืมเขาก็ยังอยู่ในกรอบอยู่แต่อาทิตย์หน้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมคือเขาทำโลใหม่ไปเรื่อยๆอ่ะสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ไม่รู้ว่าจะรับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ต้องต้องเลิกงานก่อนนะครับสำหรับ STGT เนาะ อ่า โอ้โหเขาก็ทำ Divergence มาตั้งแต่นี้ตั้งแต่ราคายี่สิบสองบาทกว่าๆเลยเนี่ย โอ้โห ตำนานเลยนะครับ STGT เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่มีหุ้นตัวนี้อยู่ผมว่า น่าจะถึง น่าจะใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วแหละครับผมถ้าใครแบบ ถือรออยู่นานแล้วนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมผมว่าอีกไม่นานน่าจะมีการกลับตัวให้เห็นนะครับผมสำหรับ STGT เนาะโอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นสามตัวนี้แต่อย่างไรนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีความ ความรู้เกี่ยวกับ Fundamental ของหุ้นสามตัวนี้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับผมจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ อขอความกรุณาอีกครั้งแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกด Subscribe ไว้เลยกลับมาอัปเดตอีกแน่ๆนะครับผมสำหรับเซตนี้ โอเคสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ